แม่ค้าโอด หวยงวดนี้เหลืออื้อขายไม่ออก แย้มเลขดัง 2 ตัวยังมาแรง แม่ค้าโอด หวยงวดนี้เหลืออื้อขายไม่ออก ทั้งที่เลื่อนวันออกเป็น 30 ธันวาคมนี้ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันให้ซื้อ แย้มเลขดัง 2 ตัวยังมาแรง วันที่ 27 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศตามแผงขายลอตเตอรี่ หน้าธนาคารกรุงเทพ ตำบลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นจุดจำหน่ายลอตเตอรี่ที่มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ได้นำลอตเตอรี่มาวางขายที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา ไม่คึกคักเท่าที่ควร ทั้งที่งวดนี้ลอตเตอรี่เลื่อนออกรางวัลในวันที่ 30 ธันวาคม ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน นางประนอมอายุ 74 ปี ซึ่งขายลอตเตอรี่อยู่บริเวณดังกล่าว และขี่รถจักรยานยนต์ขายตามบ้านของลูกค้าขาประจำ ได้กล่าวว่าลอตเตอรี่งวดนี้ขายอืดกว่างวดอื่นๆ ไม่ค่อยมีลูกค้ามาเลือกซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชค แต่เลขที่มาแรงขายดีก็คือเลขพ.ศ. ทั้งเลข 6364 และยังมีเลข 202534 รวมทั้งเลขกลับอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด